ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ศาลาแดงครับ
งานอะไรคะ
งานกาชาดครับ
อ๋อ เป็นไงบ้าง
โอ้สนุกมากเลยไฟสวยมากเลย
โอเค ไปต่อกันต่อเลย เท่เท่โอ้โหเท่โอเค เราถึงงานกาชาดแล้วนะคะ ชวนสิคะ โอเคค่ะ
โยโย่นะครับมีในส่วนอัลมอนด์ครับมีน้ำ ไม่หาไม่ว่าไม่เป็นไรครับในงานกาชาดหลังจบงานแต่จังหวะถ้าเรามาเดินงานไม่คือในส่วนเราขาย12 บาทลองแวะชมแวะดูแวะซื้อหากันก่อนได้เลยครับผม ครับสินค้ามาลดราคาพิเศษครับ
เท่เท่
Gift voucher ของเราไม่เยอะ ทำหน้าสวย หลายท่านเลยนะคะบอกว่า
เลยเอาจักรยานนะ
ซื้อแค่นะคะวันนี้โอ้โหวันนี้ไปหลายด้านได้กระเป๋าสวยๆแล้ววันนี้ขับมอเตอร์ไซค์
เชิญค่ะ
อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนเอ่ยนะ ทำยังไงอ่ะ เราไม่ทำหน้าที่เราอ่ะ
รางวัลพิเศษ
ออกมาเลย
ก็ช่วย พี่ผา จัดแบบนี้ใช่ไหมครับ พร้อมแล้วมีตะกร้าแล้วนะคะมาตักได้เลยนะ
เหมือนป่ะ นี่ทุกคนกำลังเดินไปหาของกินนะคะทุกคน เมื่อกี้ผ่านหมูยอมานะคะ เดี๋ยวไปกันต่อนะ ยังไม่ได้อะไรกินเลย ตอนนี้คนเป็นไงคะวันที่สอง
ร้อนค่ะ
มันกำลังดีแหละค่ะ ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้น
อยากกินอ่ะ
กินอะไรๆยังไม่ตอบไม่สรุปเลยกินอะไรสักอย่าง
หิว
เออ แล้วก็ไม่สรุปนะคะทุกคน
ของมาแค่นั้นเอง
แต่เขาไม่ตัดสินใจนะคะ ทุกคนว่าเขาจะกินอะไร
ไป
หวานกล้วยหอมทอดแค่นี้นะคะ ใครไม่เคยทานต้องลองนะคะ ทองผู้เค็มทองผู้หวาน
อันนี้จะเป็นไส้เค็มเป็นแบบไก่ผัดกับมันเทศค่ะ
อ๋อเหมือนกะหรี่ปั๊บ
แป้งทอดแล้วก็จิ้มน้ำเชื่อมค่ะ
อ๋อ น้ำเชื่อม
เท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็นกล้วยหอมทอด
อ๋อค่ะค่ะ
เอาแต่ที่
ทองผู้เค็มนะคะเขาจะลองนะคะ ไส้เหมือนกะหรี่ปั๊บเนี่ย เป็นไงคะ น่ากินมากเลยนะคะทุกคน มีทั้งไอติมอะโวคาโดนะคะ ไอติมทุเรียน
เป็นคนดีโดยที่คอ นอกจากนี้นะคะยังมีพระที่พระองค์ท่านทรงมีพระชนมพรรษาครบนะคะบริเวณบูธของ
ศิลปวัฒนธรรมและความบันเทิงต่างๆ ณ เวทีกลาง การแสดงดนตรีเปิดหมวกจากหลากหลายวงดนตรีใจ เฉพาะในงานกาชาดเท่านั้นค่ะ ความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมไทย การ
สะดุดลม
การเรียนรู้วิถีกาชาด
โอ้ยหอม
เข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยเดินมา
นั่งดิ
จัดสวน
เขาคงไม่ได้
พร้อมไหมคะ เว้ย เก่งจัง
ส่วนอันนี้เขาให้ครับ
60 บาท
ครับผมไม่ต้องบอกว่าผมมีตุนเยอะ ขออนุญาต
500เลยนะ
แล้วมา ครับผมเดี๋ยวเรา
ได้แล้วบ้างคะเนี่ย รสชาติเป็นไงคะ เนื้อโคขุน
เนื้อแทรกมันละลายในปาก
นายกเนื้อไม่ดู อร่อยนะคะ กับวิวสวยงาม บากาศ
บอกเลยตอนต่อไปถ้าที่นิ้วต้องอยู่คนเดียวเราที่นอนห้องคนเดียวนี่มันอยู่ไม่ได้ก็จะทุกข์มาก